สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox Forever นะครับผมรายการ Weber Division นั่นเองนะครับผมสวัสดีครับไม่ใช่รายการดีๆที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการเล่นไปตลอดกาลนั่นเองนะครับผมสำหรับในวันนี้ครับอย่างที่สัญญากันไว้นะครับผมก็จะนำชุดนี้เลยครับผมกับ BFT DSS 03-2 Special Series Deck นะครับผมเลย Special Series Deck นะครับผม Deck เฉยๆไม่มี S Special Series Deck นะครับมาแกะให้ดูกัน โดยในกล่องนี้นะครับผมก็จะเป็นกล่องจาก Hero World นั่นเองครับผมสาย Gem Clone สาย Impact Monster ครับเป็น deck ที่แบบว่าแทบจะไม่เล่นการในช่วง main phase เลยเข้า Final Phase อย่างเดียวนะครับผมแล้วมันเป็น deck ที่แบบมันมีความเท่มากๆนั่นเองครับผมถ้ายังไงแล้วก็ต้องลองไปดูกันนะครับผมว่าข้างในมีอะไรเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยแล้วกันถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมโอเคครับผมงั้นเราจะมาทำการแกะนะครับผมชุด BFT DSS 03-2 Special Series Deck Golden Buddy Champion Box นะครับผมในชุดนี้กันนะครับซึ่งชุดนี้นั้นเนี่ยก็จะมีธีมเป็น World ของ Hero World นั่นเองนะครับผมจะเป็น Hero World ของผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าคนนี้ชื่ออะไรนะครับผมขออภัยด้วยคือผมดูนานแล้วนะครับแต่ว่าจะมีข้อโดดเด่นนะครับผมนั่นคือจะเป็น deck ที่เน้นแต่ Impact Monster นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเท่สุดๆไปเลยนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นมาดูดีกว่าให้อะไรมาชุดนี้บ้างนะครับผมมาดูกันนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมก็จะให้เมื่อกี้ให้ดูแล้วครับจะเป็น flag นะครับผมสำหรับ flag ในชุดนี้ก็คือ flag ของ Hero World นั่นเองนะครับผมให้มา1ใบนะครับ ต่อมานะครับผมปกติแล้วผมจะเริ่มต้นจะเป็น monster ก่อนนะครับแต่ชุดนี้นั้นเนี่ยไม่มี monster ธรรมดาให้เลยนะครับจะมีแต่ Impact Monster มาให้นะครับผมก็เดี๋ยวจับอย่างนี้ละกันนะครับโอเคเริ่มที่ Impact Monster Size 0ก่อนนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยให้มา5ใบด้วยกันนะครับก็คือมันจะเป็นตัว Buddy Monster ของเรานั่นเองนะครับผมนั่นก็คืออาวุธลอกแบบจำลอง Gem Clone นั่นเองครับผมเป็นอีกหนึ่ง key หลักของ deck นี้ก็ว่าได้นะครับก็ให้มา5ใบนะครับผมก็จะไว้เป็น Buddy Monster 1แล้วก็อยู่ใน deck อีก4ใบนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็น Impact Monster Size 0นะครับผมก็จะให้มาอีก2ตัวนะครับอันนี้ชื่อว่า Gem Clone Variable Bit นะครับผมก็ จะเป็น Gem Clone เหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าจะมีคนละความสามารถกันนั่นเองนะครับผมใบนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่เก่งครับก็เล่นได้เลยนะครับผมต่อมาจะเป็น Impact Monster Size 1นะครับผมอันนี้มาช่วยเสริมเกมบุกนะครับผมก็จะมีอสูรเพลิงนะครับผมเอลิวทรอนนั่นเองครับผมตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดเห็นในการ์ตูนด้วยนะครับก็ให้มา3ใบนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยบางใบจะให้2บางใบให้3บางใบให้4นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยสมดุลใน deck ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วจัดตามนี้เลยก็ได้นะครับผมนี่ให้มา3ใบนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมตัวอสูรวาลีคิวคาโนเอเดสนะครับผมเป็น Impact Monster size 1เหมือนกันนะครับในการ์ตูนก็จะเห็น2ตัวนี้คู่กันนะครับผมก็ให้มา3ใบนะครับ ต่อไปครับผมก็จะเป็น Impact Monster ไซส์2บ้างนะครับผม ก็จะให้ตัวนี้ครับกับ Fake The Sun บลันเบลดากอนนะครับผมก็จะเป็นเบลดากอนร่างตัวปลอมนั่นเองครับผมซึ่งก็ตามการ์ตูนครับก็จะเป็นแบบ Gem Clone ก๊อปปี้ร่างมาอะไรแบบนั้นนะครับผมมันจะเป็นตัวปลอมนั่นเอง ก็ให้มา2ใบนะครับเป็น Impact Monster ไซส์2นั่นเองนะครับแต่วูตีแรงเหมือนกันนะตีตั้ง8,000 cri 3นะครับผมโหดอยู่นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น Impact Monster ไซส์2นะครับ Fake Dragoner Jack Knife นะครับผมให้มาซ้อยเหมือนกันก็จะเป็น Jack Knife ร่างตัวปลอมนะครับผมก็ให้2ตัวนะครับ ต่อมา ก็จะให้นะครับผม Impact Monster ไซส์2ครับกับ Fake Knight Legion นั่นเองครับผมจาก Dungeon World นะครับให้มา 2 ตัวไซส์2หมดแล้วนะครับ ต่อมาเป็นไซส์3นะครับผมนี่เลยครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง key deck ของ deck นี้นะครับ คือต้องมีไม่งั้นเล่นไม่ออกนะครับ นั่นก็คือผู้ปฏิวัติเซตตานั่นเองนะครับผมไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะขึ้นมือยากเดี๋ยวมันจะมีพวกเวทเสริมช่วยเสริมเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่นี่คือจะให้มา4ใบนะครับ ก็จะมีแบบนูนะครับผมแบบพิเศษ special นะครับ1ใบ แล้วก็แบบธรรมดา3ใบนั่นเองนะครับ ก็อู้สวยงามมากนะครับผมใครอยากจะมีอันนี้4ใบนะครับ ก็ซื้อ4กล่องนะครับผมเรียกได้ว่าอวดกันไปเลยทีเดียวนะครับ แต่แน่นอนครับผมว่าเป็น key deck ของ deck นี้นั่นเองนะครับ deck นี้เนี่ยจะไม่ให้ item มานะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นฮีโร่สายที่อาจจะต้อง transform ครับต้องสวมใส่ตัวการ์ดเนี่ยให้มันกลายเป็นแบบตัวการ์ด monster เนี่ยให้กลายเป็นของสวมใส่ทับตัวเรานั่นเองครับผมตัวนี้จะเป็น Impact Transform นะครับก็ให้มา4ใบเป็นตัวหลักของ deck นี้อีก1ใบนะครับผมไซส์3ยังไม่หมดนะครับยังให้มาอีกนะครับผมก็จะให้ตัวนี้ครับกับไซส์3 Fake Lord Riddle Phantom นะครับผมให้มา2ใบนะครับ และก็มีนี่ครับกับ monster ไซส์3ตัวสุดท้ายครับนั่นก็คือ Fake Black Abigail นะครับผมก็เป็น Abigail นั่นเองครับก็เป็นไซส์3ด้วยเก่งกาจแน่นอนนะครับผมโดยรวมเนี่ยก็จะให้ Impact Monster มาทั้งหมดเลยนะครับไม่มี monster ธรรมดาเลยนะครับผมแล้วก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับมันจะเป็น combo ของชุดนี้นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเวทมนต์นะครับผมชุดนี้นั้นเนี่ยไม่ต้องมาถามนะครับว่ามี Impact Monster ไหมก็เมื่อกี้ทั้งหมดที่ Impact Monster นะครับผมมันไม่มี Monster ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็จะไม่มีไอเทมสวมใส่ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้เซตต้าเมื่อกี้ Impact Transform เข้าไปนะครับอ่ะมาดูเวทมนต์บ้างนะครับผมเวทมนต์ก็จะให้ใบแรกครับผมกับผนึกดัดแปลงฝ่ายโจ๊กเกอร์นะครับสำคัญมากไว้หาพวกเซตต้าหรือว่า Gem Clone ขึ้นมือนั่นเองครับผมก็จัดเต็มให้มา4ใบเลยครับดีมากนะครับผมให้มา2ใบนี่คือจะเคืองมากนะครับอ่ะต่อมาครับก็จะให้ Hyper Energy นะครับผมให้มา3ใบนะครับผม ต่อมาครับก็จะให้นะครับผมได้เวลาเอาจริงแล้วสินะนะครับผมส่วนมากแบบพวกการ์ด Hero World ก็จะเป็นคำพูดอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ให้มา2ใบนะครับผม แล้วก็จะมีครับอันต่อมาครับผมเป็นเวทมนต์ผนึกดัดแปลง three gauge นะครับผมไอ้พวกนี้คือเข้าใจง่ายครับ three gauge ก็คือได้ชาร์จ3 gauge เลยนะครับผมเข้าใจง่ายมาก ต่อมาครับผมก็จะให้ผนึกหุ้มเกราะ Finish Road นะครับผมให้มา2ใบนะครับใบนี้ค่อนข้างดีมากก็เอาไว้ช่วยวนมอนต่างได้ดีนะครับผม ต่อมาก็จะให้เวทมนต์ครับผมผนึกดัดแปลง Zero Damage นั่นเองครับผมก็เอาไว้ช่วยลดทอนความเสียหายให้เหลือศูนย์นั่นเองครับก็ให้มา3ใบนะครับผม ตามมาด้วย เวทมนต์ครับ ฉันมองวิชาแกออกหมดแล้วนะครับผมก็เอาไว้ใช้ยกเลิกการโจมตีนั่นเองก็ให้มา4ใบนะครับโดยรวมก็คือให้การที่ป้องกันตัวเองมาถึง7ใบด้วยกันนะครับก็ให้ไอ้นี่3ไอ้นี่4นั่นเองวู้เยอะมากครับและสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเวทมนต์สำหรับช่วยเร่งจั่วครับนั่นก็คือผนึกดัดแปลง To Draw นั่นเองครับผมก็ไว้ใช้จั่ว2นั่นเองนะครับก็โดยรวมก็ผมจะเป็น deck ที่เน้นการใช้แผ่น monster เล่นเป็นหลักนะครับผมก็อาจจะแอบเล่นยากนิดนึงถ้าเกิดเซต้าไม่ขึ้นนะครับในการ์ตูนหรือถ้าเกิดใครงงว่าเอ้ยมันเล่นยังไงแบบมันจะเป็นยังไงเนี่ยผมแนะนำลองไปดูการ์ตูนก่อนก็ได้นะครับก็ดูการ์ตูนในการ์ตูนก็คือจะมี deck ของหมอเนี่ยใช้อยู่หลายตอนเลยนะครับผมก็แนะนำว่าดูช่วงสุดท้ายเลยก็ได้ deck ค่อนข้างจะสมดุลแล้วนะครับก็จะเห็นแบบพวกเขาใช้การ์ดพวกนี้เต็มไปหมดเลยแต่ว่ามีความเก่งกาจไหมก็เก่งกาจและได้สูงแน่นอนนะครับผมทั้งหมดนี้คือการแกะ review ให้ดูในชุดนี้นั่นเองครับผม
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกับการ review Future Card Buddyfight ในชุด BFT DSS 03-2 กล่องนี้นะครับผมก็พูดยังไงดีผมชอบ character ของคนใช้นะมันเหมือนกับผู้มันแบบเขาเป็นคนสร้างการ์ดถูกป่ะแล้วก็สามารถดัดแปลงการ์ดได้ตามใจชอบได้มันเหมือนกับแบบเปกาซัสในยูกิโอไงมันน่าสนใจเป็น character ที่แบบดูร้ายๆนะครับผมแล้วแบบเป็นผู้สร้างสรรค์อะไรด้วยแต่ส่วนมากก็จะไม่ใช่บอสตัวสุดท้ายนะครับมันก็จะมีบอสตัวสุดท้ายที่แบบเก่งกว่าผมก็ยังซีเสมอนะครับผมก็ไม่เป็นไรสนุกสนุกกันไปนะครับแต่สำหรับ deck นี้เป็นอีกหนึ่ง deck ที่แนะนำให้ซื้อครับเพราะว่าไม่ต้องไปเก็บสาย gem clone จากที่อื่นเลยนะครับ1กล่องคือเล่นได้เลยหรือใครมีสาย gem clone อยู่แล้วมีพวกตัวหลักตัวเด็ดอยู่แล้วก็เอามาเสริมปุ๊บเรียบร้อยครับเก่งขึ้นแน่นอนก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้กับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าไงเดี๋ยวตอนหน้านะครับเราจะเจอกับกล่องสุดท้ายแน่นอนสำหรับวันนี้รายการ Inbox Forever ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมไว้เจอกันต่อตอนหน้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย